คุณดาวครับใคร
อยู่นี่อ่ะ เขาอ้อมไปข้างหลัง
อ๋อเชิญครับ
สวัสดีค่ะค่ะพี่ดาว
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ดาว
วันนี้สงกรานต์ไม่กลับบ้านเหรอ
โอ้ไหว้หมดเลย
เนี่ยหรือว่าเสร็จรายการนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับไปปีใหม่ที่บ้าน
อุ้ยเปลี่ยนที่ มัด
คือสงกรานต์เนี่ยเป็นการสาดน้ำ
ใช่สิ
ใครถามแกเนี่ยเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองถูกแล้วล่ะ
แต่ทีนี้
แต่ที่จุ๋ยถามว่าสงกรานต์ไม่กลับบ้านเหรอ
เขาเห็นถือกระเป๋ามาไงพี่ส้ม
เป้อะไร
อันนี้บางคนถามเป้ไฮลักหรือเปล่า
ไฮลัก
เป้อารักษ์อารักษ์ ไฮลักษ์ก็มัน
หมายถึงเป้ขับรถกระบะ ที่พูดเนี่ยเป้ขับรถกระบะใช่ไหม
ไฮลักกับไฮล็อก อารักกับไฮล็อกผสมกัน
เขามาคอนเสิร์ต2คนร่วมกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเป้ไฮลักษ์
มีอะไร
นี่บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะล้วงอะไรยังไม่ได้ล้วง
ฮะ
ยังไม่ได้
ใครถามยังไม่มีใครอยากรู้เลยเห็นแล้วขยับขยับอยู่กลับอะไร
เนี่ย คือบางคนไม่มีโอกาสได้กลับบ้านบางผมไปเจอที่ป้ายรถเมล์ไปเจอลุงอยู่คนหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
แกแบบแกนอนอยู่ป้ายรถเมล์แล้วผมจะมันจะ เนี่ยสงสารแก
ก็เลยเอามา
ก็เลย
ขอแกมา
ใช่ขอแกบอกอย่านอนที่ป้ายรถเมล์เลยให้ไปนอนบ้านเถอะ
แกก็เอาหมอนมาแล้วลุงอะ
ครับ ลุงก็บอกว่าเออเนี่ยหนูบ้านอยู่ไหน
หนูบ้านอยู่ไหนล่ะ
ผมถามว่าลุงมาทำไมแต่ลุงก็บอกเนี่ยผ้าห่มลุง เนี่ยบางคน
นี่เขาของลุงมาหมดเลยอะ
แต่อันนี้ลุงก็บอกว่าลุงไม่ได้ซื้อเอง
ไปไหนอะ
ไม่รู้แก
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอาหมอนมาด้วย
นี่ด้วย
ใช่ลุงแกนอนหมอนข้างไงตอนแรก
ครบเลย
นี่แกเอามานี่ป่านนี้ ลุงไม่นอนหนุนหัวเข่าตัวเองเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่แต่แกก็บอกแกบ่นเจ็บเข่าอ๋อใส่ผมถามแกลุงเนี่ยได้กลับบ้านบ้างไหมลุงบอกว่าบ้านแกอยู่ที่นั่นเลย
อ๋อบ้านอยู่ตรงนั้น
ไม่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าแกบ้านแกอยู่ตรงนั้นเลยแกบอก
อ๋อ
ผมไม่เจอแกที่ต่างจังหวัดครับพี่ส้ม ใช่
ไปอยู่ที่ต่างเจอแกที่ต่างจังหวัด
ใช่แล้วแกรอรถเมล์
เอางี้นะฮะทีมงานมียาทำใจสักซองไหมฮะ
อ๋อ
เอาเปรี้ยวๆอ่ะดีๆแล้วกรอกกรอกอย่างเงี้ย
แม่ ไปซองเดียวสามซองเลย
ไม่วันนี้พี่ดาวเขามาเพื่อจะเป็นตัวแทนของคนต่างจังหวัดที่
ตัว คนที่จะต้องกลับบ้านเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะบางที
แล้วแต่บางคนก็ไม่ได้กลับ
บางคนก็ไม่ได้กลับบางคนก็ได้กลับคือ
ครับ
เป็นตัวแทนคน
ตัวแทนคนต่างจังหวัดที่บางที
จะกลับต่างจังหวัด
แบบต้องบากบั่นมาทำงานในกรุง
ทั้ง ใช่บางคนอยู่กรุงเทพแต่ก็ต้องกลับต่างจังหวัดเหมือนกันนะเพราะว่าเขาไปทำงานเขาไปเช่าบ้านไว้ที่นู่นก็ถือว่าเป็นคนต่างจังหวัดกลับบ้านกรุงเทพแล้วกัน
อ๋
ใช่
อ
ได้สาระมาก
คนต่างจังหวัดกลับบ้านกรุงเทพ
จะมาให้กำลังใจหรืออะไรไหม
ด้วยอะไร
แล้วจะบอกว่าเราอย่าไปท้อครับถึงแม้ว่า
ปีใหม่แล้ว
หมอจะบอกว่าเราไม่ไหวแล้วก็จริงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การเดินทางครับอนุช
เหมือนจะมีปรัชญาเนาะเหมือนจะมีปรัชญาเหมือนจะมีสาระฮะ
ช่วยแปลที ช่วยแปลที
จุ๋ยยังแปลไม่ออกเลยแล้วพี่จะแปลได้หรือ
ไม่ใช่ครับบางคนรอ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 แล้วรอรอแล้ว
ใช่
ทีมงานถ้าทำใจไม่มีขอเป็นประสานนอแรดก็ได้นะ
รอ
เอาไปเปรี้ยวเลยฮะดีดดีดแล้วฉีกก็กลัก
วันนี้ต้องมาเป็นกรรมการอะ
ครับ
เออ
ทำไง
อาโนตกินน้ำเปล่าด้วยเหรอ
กิน
เห็นว่าดังก๊อก
อะไร
โดนมันจนได้ชีวิตผม
<laughs> อ้าววันนี้มีอะไรมาฝากกันดีกว่า
ก็จริงๆแล้วจะเอาเนี่ยมาฝากแต่ว่า
เอาเพลงดีกว่า
ครับคือจะบอกเป็นสร้อย
อ๋อ
ใช่
เป็นสร้อย
สร้อยคือ
ยังไงอะ
อะไร
ที่ใส่คอเนี่ยแต่ว่าไม่มีมา
คือเราเกิดเป็นคนไทย
อืม
จิตใจเราก็เป็นคนไทย
เฮ้
ปีใหม่ไทยต้องอนุรักษ์ไว้ ทำจิตทำใจกลับบ้านกลับช่อง
อืม
เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่ กลับไปเอาเงินพ่อเงินแม่ เป็นสิ่งไม่ดี
ให้ อ๋อ
เราต้องไปช่วยเกื้อหนุนพ่อแม่ส่งเราเรียนพ่อแม่ส่งเราทำงานมีเงินมีงานก็ให้แม่ ให้พ่อ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน เล่นน้ำด้วยความแห้งแล้ง เพราะว่าน้ำมันน้อย
อ๋อ
ใช้อย่างประหยัด ชีวิตอัตคัดแต่ก็มีน้ำใจ
อืม
สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐก็ขอให้ทั้งท่านทุกได้
ฮะ
อะไรนะ
ให้ทุกท่านได้
อ๋อ
หลวงพ่อครับ
เจริญ
คือฟังคำพรนี่คือแต่ไม่สามารถจะหันซ้ายหันขวาคือต้องจ้องปากด้วยนะ
มีอะไรครับคุณอิน
หลวงพ่อคิดยังไงกับคลิปวิดีโอโป๊
คือพวกนี้คือท่านดูแล้วเพื่อให้เป็นปรัชญาให้คิด เพื่อเอาไป เผยแพร่
อาตมาว่าผิดไหมครับ
ถามว่าผิดไหม
อาตมาว่าผิดไหม
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
ใครเป็นหลวงพ่ออันนั้น
โอ้ยมึน
ท่าน
มึน
ถามว่าผิดแต่ไม่ผิดหรอก
ครับ
มันผิดที่เน็ตมันช้า
มันกระตุกว่างั้นเถอะ
อ่ะ
ครับ
ไหนๆใครที่ไม่ได้กลับบ้านก็ขออนุญาต
ฮะ
เพลงนี้เพื่อจะ
ช่วยให้สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าความรู้สึก
เอ้ยน้ำหมูน้ำหมู
เฮ้ย
หมูพงเทพเลย
องโอ้น้ำหมูน้ำหมูลง
โอ้น้ำหมูน้ำหมู
น้ำหมูน้ำหมู
น้ำหมูลงน้ำหมูลง
เฮ้ย
ครับก็ขออนุญาตนะครับเพราะว่าใครที่ไม่ได้กลับบ้านอาจจะอยู่กรุงเทพไม่มีเวลากลับบ้านเพราะว่าติดอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อืม
ก็กลับบ้านนะครับ
อืม
อ้าวเขาไม่ได้กลับบ้านไง เขาไม่ได้กลับบ้านเพราะติดธุระอยู่ที่กรุงเทพ
กลับเฉพาะใจเท่านั้นแหละก็มีความสุขแล้ว
มอบเวทีนี้ค่ะให้กับคุณดาวขำมิน
จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละออมท้องถิ่น อยากกลับไปแนบศพไอดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อันสะดงอาทิตย์กล่าวลา คือการมาก็คิดถึงเธอ คือเหน็บหนาวอีกแล้วเสือ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สา กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปทมความทุกข์ระกม ไม่ จำเป็นดอกคำสัญญา รู้ว่าชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเสสังสุดโซ จะ กลับไปเอาใจซ้อมแส กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปทมความทุกข์ระกม ไม่ จำเป็นรอคำสัญญา รู้ว่าชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเซสังสุโซ จะ กลับไปเอาใจซ้อมแส
ไอ้นี่ดนตรีพี่หมูเลยป่ะ
ครับ
ดนตรีของพี่หมูพงษ์เทพกระดอนชำนาญเลยนะ
ครับ
โอ้โหเพราะมากอ่ะ
ชอบมาก
แล้วทำอย่างนี้แบบเยอะแยะมาก
พี่หมูเลยอ่ะ
ผ่านการเวลานับนิ้วด้วย
แปลทุกคำเลย
แปลทุกคำ
สไตล์พี่หมูเลยแต่มากกว่าเขาเยอะ
เฮ้ยอ้าวคราวนี้ต้องเป็นกรรมการแล้วล่ะ
ใช่ค่ะส่งพี่ดาวค่ะเป็นกรรมการของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดาว
เชิญเลยครับ